พี่น้อง FC ช่องยูทูบยายไฝพี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหคค่ะมื้อนี้ยายไฝรายงานจากวัดเขาผาผึ้งนะคะอำเภอคลองหาด วัดเทพหัสดินหรือวัดเขาผาผึ้งอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วค่ะ วันนี้หมอลำเสียงวิหคของเรานะคะ แสดงในงานเททองหล่อพระค่ะพี่น้อง เมื่อนี้รู้สึกว่าจะเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะลมพัดเย็นสบายบ่ฮ้อนคือทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
กรรมการมีหลายคนได้แต่เจ้าวาดมีคนเดียว
พ่อยายสาตำบะฮวงยายสา
มีหลายองค์ได้
ฉันกินน้ำไม่เด้อจ้า
บ่จ้า
ก็เหมือนกับพระประธานในโบสถ์
เอาแต่จังหวะจังสัน
จะมาแต่ง
พระประธานในโบสถ์ก็มีพระประธาน
จะมาแต่งอย่ามาแต่งแรงแตรง กรุณาอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งอย่ามาแต่งแรงแตรง
ตอนนี้เราเปิดโอกาสให้บรรดาญาติโยม
จะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ
มาร่วมได้สร้างบุญสร้างกุศล
ตอนนี้ลมแห้งค่ะพี่น้อง ลมแห้งค่ะ
เปิดโอกาสให้บรรดาญาติโยมและพ่อค้าแม่ขาย
วัดเทพหัสดินหรือวัดเขาผาผึ้งเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอคลองหาด วันนี้เรามาเจอแอดมินน้อยน่ารักน้องเบิร์ตนะคะลินนะคะ น้องเบิร์ตขารูปแม่ทำไมไม่มี รูปแม่กับแม่จงอางไม่มีนะในกลุ่มอ่ะ
ส่งให้แม่ใช้ส่วนตัว
อ๋อขอบคุณครับ น้องเบิร์ตนครินทร์นะคะ รายงานสดทุกวันแอดมินเพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเพจสีเขียวนะคะ ฝากพี่น้องไปติดตามด้วย ล่มล่มล่มพี่น้องมานี่ล่มนะคะ วัดเขาผาผึ้งหรือวัดเทพหัสดิน นะคะ เป็นงานเททองหล่อพระนะคะ เก็บบัตรเด้อพี่น้องเด้อเก็บบัตรนำนะคะ พี่น้องบ่ได้ชมฟรีเด้อ มาขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้จัดแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคเด้อพี่น้อง พรุ่งนี้วันที่6กับวันที่7เราหยุด2วันเด้อสิบ่ได้พอกันเด้อพี่น้องเด้อวันที่6กับวันที่7เราหยุด2วันจะไปเจอกันอีกวันที่8อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรวันที่9ที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันที่10จำบ่ได้11อยู่ย่างตลาด12อยู่ที่วัดศาลาลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับพี่น้องขาหวนขึ้นมาสระแก้วอีกรอบหนึ่งวันที่12เด้อค่ะ เมื่อนี้อยู่ที่วัดเขาผาผึ้งหรือวัดเทพหัสดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ช่วงนี้ทีมงานของเราก็ทุกๆแผนกก็กำลังเร่งมือนะคะทั้งฝนสิตกปุ่นพี่น้องภูเขาเห็นบ่ วัดเขาผาผึ้งนะคะ อาหารการกินอยู่ทางนอกเห็นไหมไฟไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรารอบนึงเดี๋ยวมาแรงสิกินกระเพาะปลา ไม่ได้กินกระเพาะปลามาหลายวันแล้วอยากกินนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เด้อพี่น้อง อยู่ติดถนนใหญ่ นี่คือประตูโค้งทางเข้าวัดค่ะ วัดเทพหัสดินหรือเขาผาผึ้ง วัดเขาผาผึ้งอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ใกล้ๆกับภูเขาสัมพอมันมีฟ้ามีฝนเมื่อวานนี่ก็ฮ้อนซื่อๆบ่ตกนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นภูเขาเห็นก้อนหินเห็นผาบ่ค่ะ พูน วัดเขาผาผึ้ง วัดเทพหัสดิน อีกบ่กี่งานเราก็สิปิดฤดูกาลกันแล้วค่ะพี่น้อง15 มิถุนายนนี้เราก็ปิดฤดูกาลกันแล้วนะคะปิดฤดูกาลเพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาวงให้ยิ่งใหญ่อลังการขึ้นต้อนรับแรงศรัทธาจาก FC พี่น้องที่ติดต่อว่าจ้างกันเอาไว้ในฤดูกาลปีหน้านะคะพี่น้องคะปีหน้าปีที่5นะคะปีนี้ปีที่4ปีหน้าปีที่5นะคะพี่น้องแต่ว่าหมอลำเสียงวิหคเนี่ยเฮาก่อร่างสร้างวงมาได้5ปีเต็มๆเลยเด้อพี่น้อง5ปีเต็มๆแล้วนะคะแต่เราเดินสายได้4ฤดูกาลฤดูกาลที่3เราไม่ได้ออกเดินสายเพราะว่าเราไลฟ์สดอยู่ที่บ้านคือจังที่พี่น้องเห็นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะช่วงมันมีโรคระบาดเนาะค่ะเนาะ ปีนี้ก็เลยนับเป็นฤดูกาลปีที่4แต่จริงๆแล้วเราตั้งวงตั้งแต่ปี62ค่ะพี่น้องแต่ก่อนเราใส่ชื่อหมอลำนำวิหค หมอลำนำวิหคนกพงศกรนะคะแล้วทีนี้พอมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์เวทีพังเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลายอย่างแม่นางสิริพรก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรค่ะพี่น้อง ผู้ใดติดตามมาตั้งแต่ปีแรกก็สิรู้เรื่องดีเนาะก็สิรู้รายละเอียดเรื่องราวต่างๆของเสียงวิหคของเฮาดีค่ะ พี่น้องชาวสระแก้วเด้ออย่าลืมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันและกันมาเบิ่งหมอลำเสียงวิหคม่วนๆนำกันนะคะ มื้อนี้คือสิบ่ตกดอกฝนพี่น้องมาซุ่มมาเย็นนิดๆหน่อยๆก็คือสิแล้วไปเนาะค่ะเนาะ น่าสิบ่ตกดอกค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แม่ไฝก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่อีกครั้งวันที่8เด้อพี่น้องเด้อพรุ่งนี้เราหยุดนะคะ6กับ7เราหยุดนะคะ เจอกันอีกทีวันที่8ค่ะพี่น้อง วันที่8ที่จะอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรบุญบังไฟเนาะค่ะบุญบังไฟ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและกดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย